สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการ <coughs> ล้างรากเนาะล้างรากเปลี่ยนดิน ให้ไม้กราฟนะครับผมอันนี้ก็ ผมปลูกไว้ในขวดเนาะในขวดน้ำ มันนานละหลายเดือนละ เดี๋ยวนี้ก็จะมาล้าง ราก ก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายเนาะก็แค่เอาออก จากตัว ภาชนะที่เราปลูกไว้เนาะ แล้วผมก็จะมีถังน้ำเอาไว้นะครับสำหรับ ล้างรากเนาะ เราเอาดินออกให้หมดก่อนแล้วเราค่อยเอาล้าง นะเดี๋ยวเราแยกดินออกมาก่อน จะออกยากนิดนึงเพราะมัน คับฟิตตัวภาชนะที่เราปลูกเนาะ รากของน้องอาจจะเยอะด้วย โอเคออกมาแล้วประมาณนี้ นะครับ ออกมาแล้วประมาณนี้ ก็หา ไม้แหลมๆไม้ลูกชิ้นหรือไม้อะไรก็ได้ครับที่มาช่วยในการสางดินเรียกว่าสางดินบ้าง <laughs> ก็สางดินออกจากรากเนาะ ค่อยๆสางออกจากราก นะครับ สางออกจากรากให้หมดเนาะ สางดินออกจากรากให้หมดเลย ครับ รากเยอะอยู่ รากเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำการล้างแล้วก็ตัดแต่งรากใหม่เนาะ เพื่อให้เขาได้ออกรากใหม่ เห็นว่ามีรากของเขาเยอะพอสมควรเนาะ รากเขานั้นพอสมควร อันนี้ตัวอย่างที่เป็นรากออกแล้วเนาะ อันนี้ก็จะนำมาล้างครับเอามาล้างให้น้ำสะอาดเนาะ ล้างให้น้ำสะอาด นะครับ ก็ทำความสะอาดน้องมาในตัวเลย <laughs> อาบน้ำให้น้องมาในตัวเลย เห็นรากก็เยอะอยู่ นะครับ น้ำไปทิ้งก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำใหม่ก่อน นะครับ สักครู่นะเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำใหม่แป๊บ ดินตรงนี้เราก็อาจจะเอาไปใช้ใหม่ได้เนาะแต่เราต้องเอาไปผสมตัวปุ๋ยคอกก่อนแล้วก็เอาไปใช้ใหม่ได้ นะแต่ถ้าดินที่มันมีไอ้พวกคือไอ้ เพี้ยหอยนี้ก็ไม่ควรใช้อะก็คนทิ้งไปเลยนะ นี่ผมมันจะมีต้นหนึ่งที่มันเป็นเพี้ยหอย ก็น่าจะทิ้งเลยดินตรงนี้เนาะไม่ควรเอามาใช้ละ อาบน้ำให้น้องไปเลย ในตัว <laughs> ถือโอกาส สะอาดดีแล้วก็เอาไป ทำการ ตัดรากออกเนาะ ตัดรากตัดแต่งราก ตัดแต่งรากออก พวกรากฝอยรากอะไรที่มันเยอะๆตัดทิ้งไป เนาะเดี๋ยวให้น้องเขาแตกรากใหม่ หลังจากตัดแต่งรากแล้วเราจะทิ้งไปสัก 2-3 วันเนาะให้รากเขาแห้งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงปลูก เราค่อยลงปลูก ก็ปลูกเหมือนเดิมนะ ใช้ขุยมะพร้าวสับรองก้น แล้วก็ตามด้วยดินที่ ปลูกต้นไม้ทั่วๆไปถุงละ10 บาทนะมาใส่ แล้วก็ปนปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ ผมใช้เป็น มูลโค มูลโค ขี้วัวนี่ ตัดประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่เนาะแตกใหม่ เขาก็จะดูดอาหารได้ดีนะครับรากเก่าๆบางทีเขาก็ แก่แล้วอะไรอย่างนี้ นะ ทำแบบเดียวกันเนี่ยฮะ ทุกๆต้นเนาะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากหลังจากนี้เราตัดรากแล้วเราก็เอาไปไว้ ในที่ร่มไว้ในที่ร่ม นะครับไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแดดนะ พึ่งไว้สัก3 วันเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อย เอามาลง ค่อยมาลงปลูกใหม่ นะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ มีเพี้ยหอยอยู่ อย่างที่ผมบอกว่ามีเพี้ยหอยอยู่ เลยดินนี้ผมจะทิ้งเลยจะไม่เอาไปใช้แล้วแหละเพราะมันมีเพี้ยหอยบางทีเขาไปไข่อยู่ข้างล่างไง เพเพี้ยหอยไข่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่ามีเพี้ยหอย แล้วผมก็พ่นยาไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าตายเปล่า ไม่รู้ตายปะ เพราะเขาก็ยังเกาะติดอยู่เลยไม่รู้ตายปะ <laughs> ตอนนี้ก็ถือโอกาสเอามาล้างออกเลย ก็ทำเหมือนกันเงี้ยแบบทุกต้นนะครับผม เอามาเอาดินออก เนาะ เอาดินออกเดี๋ยวเอาไม้ลูกชิ้นอะไรมาช่วยในการสางเสร็จแล้วเอาดินออกหมดก็เอามา ล้างรากพอล้างรากเสร็จเราก็ตัด ก็ประมาณนี้ขั้นตอนเนาะ จากนั้นเราก็เอาไป ไว้ใน ที่ไม่โดนแสงแดดเนาะ ส่วนใหญ่ก็ไว้ใต้โต๊ะแต่ต้องคอยดูให้ดีบางทีบางมุม ใต้โต๊ะแล้วแบบมี แดดแอบส่องเนาะต้องดูให้ดี ประมาณนี้ครับ โอเคสวัสดีครับ